เฮ้ย ออกแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย
เห็ดหูหนูดูใกล้ๆนะครับ
โอ้โห เรียบร้อยมื้อเย็น อือหือ สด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 
นี่มันเกิดจากการที่ลำต้นของต้นไม้ใหญ่นะครับเหมือนเห็ดเข้ามาย่อยสลายอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็ออกเห็ดโผล่ขึ้นมาอันนี้ต้นทุเรียนประมาณ10 ปีนะครับ
ว้าว
แล้วก็ เราก็ได้มา เป็นอาหาร มาแกง โอ้สารพัดเมนูผัดก็ได้ ได้หม้อหนึ่งแล้วนี่
นี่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 อันนี้ยังใหญ่เลย
นี่
นี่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 
นี่ไม่ใช่นะ
นี่นี่พัดพัดพัด
โอ้โห
นี่นี่
ถอยก่อน นี่ฝั่งนี้ครับโอ้โหใบใหญ่
โอ้โห โอ้นี่แก แก่แล้ว เห็ดหูหนูหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับมันเป็นเห็ดที่ขึ้นเองตามธรรมชาติได้นะครับไม่ต้องเพาะเลี้ยงนะครับมันชอบขึ้นตามต้นมะม่วงต้นทุเรียนไม้ยืนต้นไม้ผลต่างๆนะฮะที่เขาตายแล้วแล้วก็เริ่มผุเน่านะครับ
Okay.
แล้วถ้ามีความชื้นหรือว่าแสงแดดที่เพียงพอให้เหมาะสมกับเขาเนี่ยเขาก็จะออกงี้นะฮะจนกว่ากองไม้เนี่ยมันจะย่อยสลายไปหมด นี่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 สด
อันนี้จุ่มเกา
เดี๋ยวแหม3 วันมื้อนี้ก็จะบานแล้วนี่ แง่กรอบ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 
สดเลย
อืม อืม
โอเค ปากหอมคอถึงมื้อ
โปรดของโปรด วันนั้นเก็บเริ่มได้เอาปีกโปรด
เห็ดหูหนูผัดไข่
เอาไปเองเลย
จะไปทำอะไรนะครับ
เย็นนี้เสร็จแน่เห็ดหูหนูผัดไข่ ออร์แกนิก
อ่ะ
โอ้โ
ล้วนๆ
อันนี้ถ้าป
ห
ธรรมชาติ
ลามาแหมปลามาพอคนเดียวเลยนี่ นี่
อันนี้เป็นไม้ทุเรียน เขาจะขึ้นกับไม้ทุเรียน
อร่อยเหาะละเย็นนี้